แก รู้ยัง Hroyrang เขาเปลี่ยนไปเยอะมาก ผอมลง สดใสขึ้น ทำอะไรมาเนี่ย ไปถามมาแล้ว เขาบอกทำ Intermittent Fasting หรือ IF เว้ยแก อดอาหารเป็นช่วงๆอะแก ตอนแรกเราก็งง อดแล้วจะดีหรอ Hroyrang บอกว่ามันไม่ใช่แค่ไม่อดข้าว แต่มันคือการกินเป็นเวลา กำหนดช่วงกิน ช่วงอดชัดเจน เช่น กิน 8 ชั่วโมง อด 16 ชั่วโมง หรือจะ 12 ต่อ 12 ก็ได้ แล้วแต่สะดวก แล้วกินอะไรได้บ้างอะเราถาม กินได้หมดแหละ แต่กินให้ดี กินอาหารที่มีประโยชน์ ไม่ใช่กินแต่ของทอดของหวาน Hroyrang ตอบอย่างมั่นใจ ที่สำคัญคือต้องดื่มน้ำเยอะๆ ช่วงอดห้ามกินอะไรที่มีแคลอรี่นะ IF มันช่วยให้ร่างกายเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้น ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด แล้วก็ทำให้เรามีสติในการกินมากขึ้นด้วย สรุปคือ IF ไม่ใช่การอดอาหารแบบทรมาน แต่เป็นการฝึกวินัย การกินให้เป็นเวลา กินให้ดี เลือกอาหารที่มีประโยชน์ แค่นี้ชีวิตก็เปลี่ยน ใครอยากสุขภาพดี หุ่นปัง ลองไปทำตาม Hroyrang ดู